สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction วันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับ พี่แฮมจะมา reaction นะครับผม official trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งอะชื่อเรื่องว่ารักผ่านไลฟ์นะครับ The Series หรือ Live in Love The Series นั่นเองนะครับผมก็เป็นออกตัวอย่างมาสักพักหนึ่งนะครับพี่แฮมเพิ่งจะมาเห็น แล้วก็โอ้มันมีความน่าสนใจคืออะไร เพราะว่านักแสดงในเรื่องนะครับผมก็คือจะมีคนที่เราคุ้นหน้าค่าตากันมาจากหลายๆคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวของไฮนะฮะที่มาจากเรื่องตรวนธรณีซึ่งพี่แฮมเคย react ไปนะหรือจะเป็นตัวโบ๊ทจาก TharnType อะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นน้องไทเกอร์ซึ่งตอนนี้ดูเขาดูรักนี้ไม่ถั่วฝักยาวอยู่เลยนะเล่นเป็นปั้นสิบเนาะรู้สึกว่าเออก็มีหลายคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็ชอบแล้วก็ติดตามมาตลอดนะหรือจะเป็นน้องฮาร์ดอย่างเงี้ยฮะที่เราเคยคือพี่แฮมไม่ได้ react เรื่องนี้แต่พี่แฮมเคยดูเรื่องใจกลางเมือง Bangkok Buddy มาอยู่ก็รู้สึกว่าโอเค มีหลายคนที่คุ้นหน้าค่าตาแล้วอยู่ดีเขาก็โคจรกันมาในเล่นในซีรีส์เรื่องเดียวกันกับเรื่องรักผ่านไลฟ์ The Series นะครับของ Studio on Fire อ่ะทีนี้เรื่องราวเป็นยังไงทำไมถึงต้องรักผ่านไลฟ์แล้วก็ตรงไปตรงมาครับก็คือการที่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบว่าไลฟ์กันเนาะไลฟ์ตามแอปพลิเคชันต่างๆ และเพื่อนว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักที่เกิดระหว่างนักศึกษามหาลัยสองคน คนหนึ่งเนี่ยชื่อว่ากล้า คนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าเค้กนะครับผม ซึ่งสองคนนี้เนี่ยมันจะเริ่มจากการที่เหมือนกับว่าเขาพบกันในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งเป็นไลฟ์ของเพื่อนเขา เพื่อนเขาเนี่ยเหมือนกับทำการไลฟ์อยู่ แล้วเพื่อนว่ามันก็มีประโยคนึงเหมือนกับว่า เออ เพื่อนมึงอ่ะชื่อน่ากินดีเนาะเพราะว่าชื่อเค้กอ่ะคนที่ชื่อกล้าเขาเป็นคนพูดอะเนาะอ่ะซึ่งเขาเลยบอกว่าพอคำพูดแบบนี้มันแย่ผ่านเข้าไปในไลฟ์ตอนพูดตอนที่ระหว่างเพื่อนเขากำลังไลฟ์อยู่ก็เกิดเป็นแฮชแท็กขึ้นมาว่ากล้าเค้กกับกล้ากินเค้กไหม feeling แบบนี้เป็นแฮชแท็กของคนที่มาแซวกันตอนที่เขาดูไลฟ์อันนี้เนาะจนสุดท้ายแล้วมันติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียที่อยากให้สองคนนี้มาเจอกัน อยากให้สองคนนี้รักกัน ก็เลยนำไปสู่เรื่องราวความรักของกล้ากับเค้กนะครับผม ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง จะอบอุ่นหรือเปล่า จะดราม่าไหม จะชวนให้ใจฟูหรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามกันนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้กับรักผ่านไลฟ์ The Series เนาะก็ซึ่งตัวซีรีส์เองเนี่ยจะ on air วันที่ หนึ่ง กันยายนนะก็คือคืนวันอาทิตย์เนาะตอนแรกเวลาสี่ทุ่มครึ่งช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็จะมีการย้อนหลังนะครับผมแบบ Uncut Version หรือเขาเรียกว่า Director Version ก็คือทาง วี ที วี นะฮะ กากาอุลาลา นะครับผม แล้วก็ถ้าจะดูแบบ ที วี Version เนี่ยจะมีใน วัน ดี Application มีทาง เอ ไอ เอส Play นะครับผม แล้วก็มีในนกแอร์ด้วยนะ ถ้าใครขึ้นเครื่องนกแอร์ก็สามารถจะดู เอ่อเรื่องนี้ในนกแอร์ In Flight Entertainment ได้ ก็ถือว่าครบทุกช่องทางจริงๆ มาแบบใครดูแบบ ที วี version แบบไม่ต้องแบบ Director Version ดูแบบธรรมดา ก็ไปดูในแอปฟรีอย่าง เอ ไอ เอส Play หรือ วัน ดี ได้ หรือถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มๆ ก็ไปเสียตังค์นะครับผมดูแบบ วี ที วี กับกากาอุลาลาก็ได้ คือติดตามได้หลายช่องทางมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะลองไปติดตามกันดู แต่ที่แน่เดี๋ยววันนี้มาดูตัวอย่างกันก่อนว่าจะน่ารักขนาดไหนนะ กับซีรีส์เรื่องนี้รักผ่านไลฟ์ The Series ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Studio on Fire ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับผมกับ Official Trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่ รักผ่านไลฟ์ The Series ครับไปเลย
ผมมีภาพความฝันที่ชัดเจนในทุกๆด้านและกล้าที่จะวิ่งตามมัน
กล้าคือชื่อเขาถูกไหม
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนมักจะพยายามมอบมันให้กับผมเสมอนั่นก็คือ ความรัก
พี่ก้าคะ
หนูชอบพี่ค่ะ
เรามาขยับความสัมพันธ์กันดีไหม
โอ้โหคนชอบเขาเยอะอยู่นะ
กล้ากินเค้กไหม
อันเนี้ยเราทำพิเศษให้ก้าเลยนะ
และแน่นอนอะไรที่ผมไม่ต้องการ ผมก็จะไม่เสียเวลากับมันเราไม่กินของหวานนะขอไม่รับนะครับไม่เอาอ่ะพี่ไม่กินของหวานนะ ขอโทษนะเรารับไว้ไม่ได้หรอก
แค่รับของอ่ะ มันจะไปยากเหี้ยอะไรนักหนา
กูขอรักษาน้ำใจแค่กับคนที่กูอยากรักษาน้ำใจก็พอว่ะเพราะว่าใครที่เข้าหากูด้วยจุดประสงค์ที่กูรู้ว่ากูให้เขาไม่ได้กูปฏิเสธไปอ่ะดีแล้วจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง
อืม
พี่กาเพื่อนนะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
พอดีว่าพวกผมสองคนน่ะ
สัญญาเขาไว้ว่ากูจะร้องเพลงให้เขาฟังอ่ะ
ก็เลยอยากจะให้พี่ก้าเนี่ย
ไปสถิตในไลฟ์กูหน่อย
กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ามึงไม่ควรสัญญาอะไรกับใครในสิ่งที่มึงทำไม่ได้
นะเพื่อนเพื่อนเหรอนะเพื่อนมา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 
โบทกับไทเกอร์น่ารักดี
แต่ก็เพราะมันเนี่ยแหละที่ทำให้ผมได้มาเจอกับความรักผ่านไลฟ์
ทุกคนครับนี่เค้กนะครับเพื่อนสนิทแถวบ้านผมเองเฮ้ยก้านี่เค้ก
สวัสดีครับ
เพื่อนสนิทแถวบ้านกูที่กูเคยบอกบ่อยๆอ่ะ
ชื่อเค้กเหรอ
ครับ
อืม เพื่อนมึงชื่อน่ากินดี และตั้งแต่นั้นมา ภาพความรักของผมก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และผมมั่นใจว่ายังไงผมก็ต้องคว้ามันมาได้
แต่น้องเขาอ่ะก็ไม่รู้จักมึงมึงไม่รู้จักเขาเขาไม่ได้คิดอะไรหรอก
เค้กมั่นใจได้ไงว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ เจอกับเขาแค่ครั้งเดียวเองนะ เค้กก็ยังไม่ได้คบใครนี่คบกับเราอ่ะอาจจะดีก็ได้นะ
อ่า
ไม่ต้องห่วงเราหรอก เราว่าเรามองคนไม่ผิด
เค้กเป็นแฟนกับเราเถอะนะ
นางเด็กเค้กนี่มันมีดีอะไร ผู้ชายถึงได้มารุมชอบกันตั้งสองคน
ยังไงพี่เค้กก็ต้องดูๆไปก่อนอ่ะ
เฮ้ยก้ามึงอะมาอยู่ในจุดที่ไฟส่องถึงแล้วอะไม่กูจะวุ่นวายบ้างเหรอวะ
กูมีเหตุผลของกูในการที่ไม่อยู่ในจุดที่ไฟส่องถึงว่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่กูได้ผลลัพธ์ที่กูต้องการ กูก็จะกลับไปอยู่ในที่ของกูเองเว้ย
ช่วยด้วยครับเดี๋ยวเราช่วยเองเค้ก เค้ก
แต่ถ้าใครมาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของกูมากเกินไป กูก็มีวิธีจัดการของกู เพราะผมจะไม่มีทางให้เรื่องราวของผมเป็นเหมือนไอโบเนี่ย
นี่ขนาดอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ ผมยังไม่รู้ตัวเลยผมก็คิดแต่เรื่องแค่เนี้ยเคยเข้าใจความรู้สึกเราบ้างปะ
กูไม่เข้าใจมึงพูดดิ
เพราะว่าเราไม่อยากทะเลาะกับปูดแล้วอ่ะ เรากลับบ้านก่อนดีกว่า
มึงมานี่เลย กูกลับเอง มันหนีกลับบ้านไปแล้วเพื่อนทำไงดีวะ
เออ
มึงก็รีบไปง้อแก้มสิครับ
กูไม่อยากเป็นไอโบ้แล้วแก้ม
ถ้าไม่เป็นเพื่อนแล้วจะเป็นอะไร
อุ้ยมีคู่นี้ด้วย
และในที่สุด ผมก็คว้าความรักที่ใช่นั้นมาได้จริงๆ
ถ้าบังเอิญไปกด love online เธอจะพอเข้าใจฉันหรือเปล่าแอบรักผ่านไลฟ์ช่วยบอกที่เธอคิดยังไง
กล้ากับเค้กปุ่นกับ
โทรมาคุยทุกวันไม่ขาดไม่หวานจนเกินพอดีเอาแบบที่เราเข้าใจให้เราได้ love in life ได้หรือเปล่า
น่ารักดีนะ
ผมเพิ่งรู้ว่าความรัก มันงดงามพอๆกับทุกความฝัน ก็ตอนนี้แหละ
ชอบกินของหวานบ้างหรือยังอ่ะ
ก็ถ้าอยากรู้ว่ากล้ากินเค้กไหม ก็ต้องไปดูในรักผ่านไลฟ์นะ
อืม
ตอแหล
อืม อ่ะโอเคครับเป็นซีรีส์ที่คุ้นหน้าค่าตาหลายคนเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะตัวฮาร์ดนะฮะเราก็เคยเห็นเขามาเนาะเป็นแบบว่าในใจกลางเมืองนะ Bangkok Buddy ตัวจูเนียร์เนี่ยเราไม่เคยเห็นเขาเลยรู้สึกว่าเคยเล่นเรื่องเหมือนใช่ชอบบอกรักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่เคยดูเรื่องนั้นนะฮะก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เจอจูจูเนียร์จูเนียร์คือใครจูเนียร์คือเค้กในเรื่องนะฮาร์ดนั่นคือกล้ากล้ากับเค้กนะซึ่งเราเห็นจาก trailer เนี่ยจริงๆ trailer ค่อนข้างจะบอกไปเยอะเหมือนกันว่าสองคนรู้จักกันยังไงเจอกันยังไงกล้าเนี่ยโอ้โหมีคนแบบหน้าตาดีคนเข้ามาชอบเยอะมากนะครับผมมีหลายๆคนเข้ามาหาเขาอะไรเงี้ยหลายเขาไม่เลือกใครเลยแต่เขาชอบอยู่แค่ตัวของเค้กคนเดียวที่เขาประทับใจตอนที่ไปเจอกันในไลฟ์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเพื่อนของเพื่อนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าไปคุยกันครั้งแรกแล้วมันมันโดนใจ อ่ะ จนเหมือนกับว่าทุกคนก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีกล้าไปชอบคนคนนี้ได้แล้วเค้กเขามีดีอะไรถึงชอบคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซีนที่หลายๆคนก็สงสัยเนาะเพราะว่าตัวกล้าเองไม่เคยคบกับใครเลยแล้วอยู่ดีมาคบกับอยากจะมาคบกับเค้กได้ยังไงส่วนเค้กเนี่ยเหมือนจะชอบกล้ามากๆนะเหมือนอารมณ์แบบรักแรกพบชอบเลยประทับใจเลยคุยกับเขาก็เขินอะไรอย่างเงี้ย feeling แบบนั้นก็ถือว่าเป็นคู่เคมีที่น่ารักดีนะแต่เรารู้สึกว่าความเป็นความเป็นการที่มันคบกันรู้สึกว่าเจอกันในไลฟ์เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันละกันว่าแต่ละคนเป็นคนยังไงนิสัยแท้จริงเป็นยังไงมันน่าจะมีภูมิหลังตัวละครบางอย่างแหละที่มันถูกใส่เข้ามาเพื่อให้ตัวละครได้เรียนรู้กันได้ก้าวข้ามผ่านมันไปเราไม่ชอบตรงนิดนึงเลยตรงที่มันจะมีซีนเหมือนกับแบบ เค้กมันสวยมาจากไหนถึงมีผู้ชายมาจีบสองคนรู้สึกว่าเป็นตัวละครผู้หญิงที่ทำรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นตัวละครผู้หญิงแบบนั้นน่ะในมุมของเราเนาะรู้สึกว่ามันข้ามยุคนั้นมาแล้วที่จะมีตัวละครผู้หญิงที่มามานั่งพูดอะไรแบบนี้แล้วมันน่าอิจฉาอยู่ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะตรงนั้นนิดนึงที่เหลือก็คือโอเคในมุมของพี่แฮมนะถือว่าเป็นเป็นเป็น trailer ที่น่ารักดียังมีคู่รองอีกคู่หนึ่งก็คือตัวในในเรื่องชื่อปูนกับ ปุ่นกับใครสักคนหนึ่งซึ่งก็คือตัวละครคือตัวของอ่าโบ๊ทกับไทเกอร์ อืมซึ่งโบ๊ทกับไทเกอร์เนี่ยก็มาคู่กันในเรื่องนี้นะครับผมก็ถือว่าคุ้นหน้าค่าตากันมาแล้วก็อยู่ดีก็มาโคจรเจอกันในเรื่องนี้ก็มาแบบมารักกันเป็นคู่แบบเพื่อนสนิทไปด้วยกันตลอดตัวติดกันตลอดแต่วันหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่เพิ่งจะมาเข้าใจตัวเองว่าเรารักเขาเรารักคนข้างๆเราเนี่ยแหละโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนก็เลยตอนแรกเหมือนจะทะเลาะกันเหมือนกับรู้สึกว่าไม่ไม่คิดว่าสิ่งนี้เป็นคือความรักพยายามจะวิ่งหนีสุดท้ายก็ทนไม่ได้เมื่อเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยก็ต้องกลับมาเจอกันอยู่ดีก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะรวมถึงพี่ไฮพี่ไฮเนี่ยจะมาแล้วผมในการที่เขามาชอบเค้กเหมือนกันแล้วก็อยากให้เค้กชอบเขาอยากจะปกป้องเขาอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจะแบบไซโคว่าความเป็นคนชื่อกล้าไว้ใจได้ยังไงเจอกันครั้งแรกจะเชื่อได้ยังไง feeling แบบนั้นอารมณ์เหมือนเจอกันผ่านโซเชียลอาจจะเชื่อเขาเชื่อใจได้ยังไงแต่แล้วว่ามันไม่ใช่โซเชียลแบบแค่พิมพ์แชทอะเนาะนี่มันคือเห็นหน้ากันอะมันต้องรู้มันอย่างน้อยว่าเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนมันน่าจะเชื่อได้ว่าคนนี้คือมีตัวตนแล้วก็พอจะเชื่อได้ประมาณนึงแหละแค่นิสัยว่าคุยกันแล้วมันโอเคไหมมันคลิกกันไหมเฉยๆแต่ก็ต้องรอดูว่าบทของพี่ไฮในเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงอีกคนนึงเป็นเพื่อนของเค้กก็คือน้องทีทีเนี่ยเราจะเห็นใน My Stand In เนาะจะมีความเป็นตัวร้ายนิดนึงแล้วก็มีในเรื่องคาด The Series ด้วยน้องทีนี่ก็คือจะมาเป็นเพื่อนของตัวของเอ่อเค้กในเรื่องนะฮะก็เหมือนเป็นคอยเพื่อนคอยที่เป็นเพื่อนคอยให้คำปรึกษาแหละอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะซึ่งหน้าตาสองคนเวลาอยู่ด้วยกันคือน่ารักมากคือแบบอารมณ์แบบไลฟ์อยู่กับอีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งนึงจะมีความแบบหน้าแบบแมนๆเท่ๆฝั่งนึงจะเป็นหน้าแบบน่ารักน่ารักมุมิมุมิเออตัวเค้กกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยคือแบบจัดมาแบบว่าสมแล้วแหละคือเพื่อนกันหน้าตาคล้ายกัน feeling แบบนี้ <laughs> อ่ะแล้วก็จะมีน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงจะเหมือนชื่อว่ามิมี่กับนีน่าครับผมตัวมิมี่เนี่ยจะเคยเห็นเขาในเอ่อ แม่เบี้ยแล้วก็รู้สึกจะเป็น Mafia The Series นะครับผมส่วนตัวนีน่าเนี่ยจะเป็นนีน่าน่าจะผลงานแรกไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะก็จะเจอเรื่องนี้เรื่องแรกก็จะเห็นน้องผู้หญิงสองคนซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นความรักแบบหญิงๆหรือเปล่านะหรือหญิงๆแค่สองคนนี้จะเป็นความรักที่เขามาเป็นคนที่ชอบตัวของกล้าเฉยๆอ่ะต้องรอดูในเรื่องอีกทีหนึ่งมันมีความแบบมันมีการตัดต่อประหลาดๆเหมือนกันว่ามันให้กลิ่นอายของการที่ว่าจะมีคู่หญิงๆในเรื่องนี้เหมือนกัน อ่ะก็ต้องรอดูว่าซีรีส์จะเป็นแบบไหนนะแต่หลักๆคือการที่ จริงๆเรื่องมันค่อนข้างจะ simple มันไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนแต่มันคือเรื่องของความรักที่มันเกิดขึ้นกับคนสองคนแล้ว เลยคิดว่าถ้ามันจะให้น่าสนใจมันน่าจะมีภูมิหลังตัวละครแหละที่เราไม่รู้มาก่อนว่าสองตัวละครเหล่านี้เขารู้สึกยังไงเขาเล่าเขาเขา เขามีอะไรมาก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีอะไรที่จะเป็นเป็นเหตุต้องเล่าเพราะใน trailer แทบไม่บอกเลย trailer ไม่ค่อยพูดว่าจริงๆแล้วตัวละครมีปมอะไรหรือมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ต้องฝ่าฟันหรือต้องก้าวข้ามผ่านมาไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ so simple นิดนึงคือเล่าอย่างง่ายๆและราบเรียบนิดนึงเลยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนึงนะฮะส่วนเรื่องนี้พี่แอมจะ react หรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูเวลาด้วยเหมือนกันทุกคนรอดูอีกทีแต่พี่แอมก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าพี่แอมจะมีเวลา react เรื่องนี้หรือเปล่านะฮะแต่คือถ้ามีเวลาอยากจะ react นะฮะพอทุกคืนวันอาทิตย์มันมาคืนวันอาทิตย์เนี่ยวันจันทร์ต้องทำงานคือถ้ามาคืนวันเสาร์เนี่ยยังพอว่าแต่พอคืนวันอาทิตย์เนี่ยแบบคือวันอาทิตย์นี่มันคือที่แน่นอยู่แล้ว กลัวเหมือนกันว่าจะไม่มีเวลา react นะครับผมแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามแล้วก็น่าดูแล้วถ้าใครไม่ต้องรอพี่แฮม react ก็ได้ครับถ้าใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ดู trailer ไปพร้อมกับพี่แฮมแล้วรู้สึกว่าประทับใจอยากลองไปดูหาดูได้ง่ายมาก จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมวันที่หนึ่งกันยายนตอนแรกเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ย้อนหลังนะครับ วี ที วี กากาอุลาลา เอ เอส Play วันดีหลายช่องทางเลยนะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนถ้าดูแล้วประทับใจไปติดตามได้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้หรือจะมาแชร์ลงในกลุ่มเอ่อกลุ่มไลน์ของของสมาชิกแฟน ATH Channel ก็ได้ว่าพี่เรื่องนี้ดีจริงๆอยากให้ลองดูอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ที่แน่ตอนเนี้ยสำหรับพี่แฮมในมุมของพี่แฮมตอนนี้เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่น่าดูมากๆเรื่องหนึ่งโอเคอ่ะรอติดตามกันตอนที่ซีรีส์มาแล้วนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนครับบ๊ายบาย